ได้ได้ข่าวว่าคลาสนี่โหดมาก
ไม่โหดจริงเหรอ แต่ละคนนี่ไม่ธรรมดาเขาเล่น weight กัน เราจัดเบาให้ก็เดี๋ยวจะเสียชื่อเอ่อเรียกว่ามาตรฐานใช่ไหมเออ
โดนหมอเมย์หลอกมาโดนหมอเมย์หลอกมา
แล้วหนูแล้วลุงไปหลอกน้องๆมาได้ไงเนี่ย
ก็เนี่ยแหละผมก็ต้องหลอกต่ออีกทีหนึ่ง เพื่อให้ได้รักสุขภาพกันทุกคนครับ ตอนนี้เราเริ่มเข้าค่ายกันแล้วบูทแคมป์
อันนี้แค่ warm เหรอครับ
เหนื่อยแล้วค่ะ
นี่แค่ warm เองใช่ไหมเนี่ย
อันนี้แค่ warm นะคะ เรียนรู้ท่าเหนื่อยแล้ว
เป็นไง
สุดยอดสมคำล่ำลือ
อยากให้เหนื่อย
ยาดมยา
มาทำอะไรที่นี่คะเนี่ย
เริ่มล้มหายตายจากแล้ว
ยอมแพ้แล้วครับ
ใครที่กลัวว่าแบบหุ้ยยากจะเล่นไม่ได้ ไม่ต้องกังวล ลงคลาส basic basic อ่ะจะพาค่อยๆสอน แล้วก็ค่อยๆพาไป คนที่ไม่เคยมีพื้นเลยนะคะ แต่ถ้าคนมีพื้นแล้วเล่น weight อยู่แล้ว อยากจะ challenge ตัวเองก็มาลงแบบพวกคลาส level up หรือว่าตัว intermediate ก็ได้ แล้วก็หมอเมย์ก็จะมีเชิญ แบรนด์ต่างๆ อย่างวันนี้เป็นของนักวิ่งน่ารัก ครั้งหน้าเราจะเป็นของวิ่งแถวบ้านนะวิ่งแถวบ้านแล้วก็ให้พี่โออ่ะชวนลูกเพจหรือว่าเพื่อนๆที่รู้สึกว่าเอ้ยอยากจะออกกำลังกายนอกเหนือจากวิ่ง เพื่อให้เสริมการวิ่ง อันนี้คือเป้าหมายคือเสริมการวิ่งนะ แล้วก็มาจอยกันแบบนี้ก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็มีมีหลาย ๆ มีหลาย ๆ คนมีหนุ่ม ๆ ด้วยวันนี้มีสาวๆแล้วเดี๋ยวรับรองว่ารอจะเจอได้มีหนุ่ม ๆ แน่นอน แต่ว่าพี่โอจะมาถ่ายหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ว่า ค่ะ